เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:07 น.ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลก 7.8 แสนราย อิตาลีป่วยสะสมทะลุ 100,000 เป็นรองสหรัฐ ขณะสเปนติดเชื้อเพิ่ม 7.8 พัน ดันยอดแซงจีน 8:20 น.หอการค้ามองสอดคล้องแบงก์ชาติ GDP ปี 63 ติดลบ ขณะเมษายนประเมินภาพรวมเศรษฐกิจใหม่ ชี้เป็นเรื่องดีรัฐเยียวยาแรงงาน 5,000 บาทนาน 3 เดือน 8:37 น.กระทรวงพาณิชย์เผยราคาสินค้าวันนี้เปลี่ยนแปลงหลายรายการเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าไข่ไก่เบอร์ 2 ฟองละ 3.50 บาท ถึง 3.60 บาท ราคาไข่ไก่เบอร์ 2 ฟองละ 3.50 บาท ถึง 3.60 บาท ล่าสุด 8:46 น.กฤษณะเผยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดป้องกันอาชญากรรมเฟคนิวส์สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนช่วงไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup